สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft One Block กันอีกเช่นเคยนะคะ โอ้ยรำคาญเสียงสัตว์มากเลย อุ้ยอันนี้เริ่มเข้าสู่ยุคหินแล้วนะ คือคือก่อนเราลืมไปเว้ยว่า ก่อนที่มันจะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนไบโอมอะไรอย่างเงี้ย อ้าย ตกใจหมด อุ้ย ก่อนที่มันจะเปลี่ยนมาไบโอมอะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นเบดล็อกมาก่อน แล้วมันถึงจะเปลี่ยนให้เนาะ ยังตกใจไม่หายเลย มีฐานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนถ้ำเนาะ มีหินไปเรื่อย มีรั้วด้วยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะเมืองร้างอะที่มีรั้ว มีลูกวัวอีกแล้ว แค่นี้ก็เต็มบ้านแล้วนะ แต่ก็ไม่อยากให้ตัวไหนตายสักตัว เดี๋ยวต่อ ต่อข้างๆแป๊บ อุ้ย ขอใหญ่ไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ อุ้ย แล้วใครบอกให้นายมาอยู่ตรงนี้ บ๊ายบาย มันเป็นอุบัติเหตุนะคน อุบัติเหตุนะคะ เราไม่ได้ทำเนาะ อุบัติเหตุทั้งนั้น อย่ามีอะไรโผล่มาอีกนะ ฐานก้อนที่สอง เดี๋ยวเขาทำ pickaxe ดีกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง อืม อุ้ยเหล็ก ขอบคุณสำหรับหนึ่งก้อน เหล็กหนึ่งก้อน เดี๋ยวใช้อันนี้มันพังก่อนดีกว่า ทาน อุ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย หัวใจจะวาย พังไปแล้ว น้องมาอีกแล้ว มันเยอะจนไม่มีที่จะให้เยอะแล้วนะ มันเยอะเกินไปแล้ว เข้าไปอยู่ด้วยกันเลย เข้าไปอยู่ด้วยกันเซ เหล็กก้อนที่สองมาแล้ว โอ้โห กว่าจะได้แต่ละก้อนเนาะ เรายังไม่ได้ลาวาเลยนะทุกคน เราว่าจะปั๊มแบบ cobblestone เองเนาะ ขี้เกียจมากดอย่างเงี้ย พอมันเปลี่ยนแบบ biome อื่นอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันจะมี ไอ้ cobblestone ให้เราอีกหรือเปล่าเนาะ เราก็ต้อง อุ้ย gravel แล้ว อุ้ยอุ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว ขอบคุณสติงจ้า อุ้ย ของเต็ม เก็บของก่อน เคลได้เยอะมากอะเนี่ย ไม่เยอะหรอก ถ้ามันอัดเป็นบล็อกไม่เยอะเนาะ เก็บหนังสือไว้ดีกว่า อะไรไงเราก็ไม่ได้อ่านอยู่ดี ธนู เอาไว้นี่ก่อน เอาเราทำ pickaxe ไม้สองอันเหรอ อุ้ย เราลืมเก็บ string เผื่อได้ทำเตียงนอนอะไรแบบนี้เนาะ เหล็กก้อนที่สาม ก้อนที่สี่ โอ้โห น้องออกไป อุ้ยทอง ทองมันใช้อะไรขุดอ่ะ ใช้อันนั้นเหรอ ใช้ใช้ใช้ pickaxe เหล็กใช่ปะ เดี๋ยวนะ ทำ furnace แป๊บหนึ่ง ขอเผาเหล็กหน่อย ขอเหล็กอีกหนึ่งก้อน ตอนนี้อะไรก็มีค่าหมดแล้วเราไม่ได้ไปลงเหมืองเองมันไม่รู้ว่ามันจะมามาอีกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย น้อง ทำไมเขามายืนอยู่ฝั่งนี้อ่ะ เสร็จแล้วเหรอ โอเค pickaxe เหล็ก ขอทองหน่อยจ้า โอเค อันเดียวก็เอา อุ้ย ซอมบี้ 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 อุ้ยอีอีอย่าตก อย่าตก ตีไม่ตายสักที เหล็กอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับเหล็ก อุ้ย ซอมบี้ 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 อุ้ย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  เออ โอ้ย ตาย เกาะเกิดอะไรก็ไม่มี เกือบตายแล้วล่ะ อุ้ยทองอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ทุกคน อะไรเนี่ย ขอทำขวานหน่อย โอ้โห เหลือหัวใจดวงเดียว หัวใจจะวาย มาแต่ละทีตกใจหมดเลย เดี๋ยว กินอาหารก่อน อืม วัวก็มาอีกแล้ว อุ้ยกล่อง ขนมปังกับเฟอร์เนนเหรอ เตาเผาเหล็ก มีลาวาด้วย โอ้ my god เราจะได้มีเครื่องปั๊ม cobblestone แล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนเราจะทำอะไรตอนนี้เราขุดอันนี้ให้มีทรัพยากรเพียงพอก่อนเนาะ เราค่อยขยายกงขยายเกาะ อุ๊ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว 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 มาบ่อยจัง ตกใจหมด อืม อันนี้มันห่างจากเกิงเกาะกึ่งกลางเท่าไหร่แล้ว ใช้ท็อตแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฝั่งนี้แปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง ฝั่งนี้แปดแล้วเนาะ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฝั่งนี้ก็แปด ฝั่งนี้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ฝั่งละแปดแล้ว เรามาเริ่มขยายเกาะกันเถอะ เราจะล้อมรอบด้วย cobblestone เนาะ ตรงนี้เราจะเป็นเหมือนแบบ ฟาร์ม พวกสัตว์เราเลยเนาะ อุ้ย cobblestone ไม่พอ ขุดเพิ่มก็ได้ เออ เราอยากรู้ว่าที่เราเข้าออกเกมใหม่แล้ว ไอ เรายัง อยู่ในโหมดตายของมาตกเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองทดสอบอีกครั้งเนาะ เก็บของให้เรียบร้อย เนื้อซอมบี้ก็เอาไว้นี่ก็ได้ โอ้โห ของเต็ม เอากล่องมาก็ได้ ไปค่ะทุกคน เราโหลดดู อือโอ้ โอเค ยังตายของมาตกเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ ตัวอะไร โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ออกไป ก่อนเรา น้องสัตว์ของเรา โอ้ไอ creeper เอ้ย เธอกล่องเราก็ของเราก็หายสิ อุ้ย ไอพวกบ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ของเราหายหมดเลย เราไม่ได้ปักไฟตรงนั้นน่ะ น้องแกะ โถ่เอ้ย อะไรเนี่ย ฉันอยากจะร้องไห้ ของหายหมดเลยเหลือแค่เนี้ย โอ้ยจะบ้าตาย พี่แอดเราล่ะ น้ำเราล่ะ ลาวาเราล่ะ ลาวา ขอบคุณลาวาที่ยังอยู่ โอ้ my god บ้าเอ้ย เสียใจ เศร้าใจจริง ไอ้ creeper บ้า โถเอ้ย ขอดินสองก้อนหน่อย อุ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว อ้าย ทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ ไม่น่าจะรอดแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ายังมีอารมณ์เล่นต่อเนาะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ